ซื้อเวชสำอางแก้ปัญหาแถมบริการทำหน้าฟรี สิวอุดตันมักพัฒนาเป็นสิวหัวหนองทำให้ต้องเจ็บระบมหน้าทุกทีเลยค่ะ เมื่อรูขุมขนที่อุดตันนั้นเกิดการอักเสบ เนื่องจากเชื้อแบคทีเรีย พี แอคเน่ ที่มีการเจริญเติบโตในสภาวะที่มีน้ำมัน และเซลล์ผิวที่ตายแล้วสะสมอยู่ภายในทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายตอบสนองต่อการอักเสบและสร้างหนองขึ้นมา เพื่อต่อสู้กับการติดเชื้อค่ะ และวันนี้มีวิธีดูแลผิวหน้าเมื่อมีปัญหาสิวอักเสบบวมแดงหนองมาฝากกันค่ะ เริ่มจากทำความสะอาดผิวค่ะ ด้วยการใช้เจลล้างหน้าไรฟา สิบห้า เป็นเจลล้างหน้าอ่อนใสลดสิว ตามด้วยครีมสิวแอคซินซีค่ะ ครีมแก้สิวอักเสบอุดตัน ด้วยสารสกัดจากเปลือกมังคุด ทาทั่วใบหน้าหลังล้างหน้าเช้าเย็นค่ะ ที ทรี Oil ลดอาการบวมแดงจะแต้มเพียงเล็กน้อยเฉพาะจุดที่อักเสบค่ะ เหมาะสำหรับปัญหาสิวอักเสบบวมแดงหนอง แต่หากมีสิวอักเสบที่รุนแรงกว่าสิวปกติทั่วไป ให้ใช้ ที ทรี Oil สองหยดผสมกับแอคซินซี แล้วทาทั่วใบหน้าเช้าเย็น แนะนำกินซิงค์วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดร่วมด้วย และให้ทาครีมกันแดดนาริสซันบล็อก เอส พี เอฟ สามสิบ เป็นประจำทุกวัน เพื่อลดโอกาสการเกิดรอยดำสิวที่เข้มมากกว่าปกติ ซื้อเมนูเซตเวชสำอางแก้ปัญหาเซตสิวอักเสบหัวหนอง เลือกทำทรีทเมนต์ มาร์คสิวกดสิวฟรีหรืออื่นๆฟรีค่ะ รับคูปองแถมบริการทำหน้าฟรี ได้ที่ช่อง Line หมอมวลชน Facebook หมอมวลชน หรือที่หน้าร้านทุกสาขาได้เลยนะคะ